พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter 16.
อยากทานคาโบนาร่าอีกใจก็อยากทานเพสโต้ง่ายๆครับนี่คือเพสโต้คาโบนาร่ามากับเส้นลิงกวินี่ครับเริ่มจากเส้นพาสต้านะครับลิงกวินี่เบอร์ 10 ของแอ n เนซี่คำว่าลิงกวินี่ครับความหมายของเขาเขาหมายถึง small tongue นะครับก็แปลว่าลิ้นเล็กๆนั่นก็คือรูปทรงของตัวเส้นนั่นเองถ้าเผื่อเพื่อนๆลองดูนะครับในมุมตัดของเขาเนี่ยฮะจะเห็นไหมครับว่าเขาเป็นเส้นยาวก็จริงแต่เส้นเขาจะแบนนะครับแต่แบนแต่ไม่ได้กว้างมากเขาก็เลยเปรียบเสมือนลิ้นเล็กๆนะครับแล้วลองมาดูที่ packaging นะครับลิงกุนี่เบอร์ 10 นะครับแล้วก็มองลงมาข้างล่างเขาจะมี cooking time นะครับถ้าเราต้องการเนื้อสัมผัสแบบนุ่มนะครับให้เลือกที่ normal 9 นาทีถ้าต้องการแบบ al dente จะใช้เวลาอยู่ที่ 7 นาทีวันนี้เราทานเนื้อสัมผัสแบบชาวอิตาเลียนเขาทานกันนะครับใส่เกลือในน้ำต้มเส้นใส่ไปเพื่อให้เส้นของเรามีรสชาติเค็มอ่อนๆนะครับเวลาที่มาเคล้ากับซอสเนี่ยจะออกมากลมกล่อมมากทีเดียวครับน้ำเดือดดีแล้วใส่เส้นลงไปนะครับเราใช้ที่คีบนะครับช่วยเส้นนะครับดันตัวเส้นลงไปด้วยและก็จับเวลาไปเลยครับ7นาทีครับพาสต้าเพสโต้นะครับส่วนมากเขาก็จะเสิร์ฟเป็นมังสวิรัตินะครับไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่นะครับใส่กุ้งใส่ไก่ย่างใส่เบคอนได้หมดเลยครับในระหว่างที่ต้มเส้นนะครับแนะนำเราอย่าลืมคนเส้นเป็นระยะด้วยนะครับซึ่งในระหว่างนี้นะครับสิ่งที่เรามาเตรียมได้เราเตรียมส่วนของคาโบนาร่ากันก่อนเราจะใช้ไข่แดงนะครับ2ฟองครับคนก็จะแยกไข่ขาวไว้นะครับไข่ขาวเอาไปทำเมนูอื่นได้หลายๆคนนะครับก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเมนูที่ไข่ดิบหรือเปล่านะครับตอนที่เราใส่เส้นเนี่ยครับเส้นจะมาในลักษณะร้อนๆมันก็จะทำให้ตัวซอสไข่ของเราเนี่ยครับสุกขึ้นระดับหนึ่งคนใช้ไข่แดง2ฟองนะครับส่วนฟองที่3เนี่ยใช้ทั้งฟองเลยนอกจากไข่แล้วนะครับวันนี้เพสโต้คาโบนาร่าของเราแน่นอนก็ต้องใส่เพสโต้นะครับอันนี้จะเป็นเพสโต้ที่นิยมมากที่สุดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าเพสโต้ alla Genovese นะครับส่วนประกอบหลักของเขาเนี่ยก็คือ basil หรือโหระพาอิตาเลียนนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันมะกอกชั้นดีมีถั่วนะครับมีชีสอิตาเลียนชีสนะครับแล้วก็มีกระเทียมต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อมเหมือนที่เราทานที่อิตาลีเลยนะครับเราจะใช้ทั้งหมดนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับปรุงรสนะครับอย่างง่ายๆเกลือพริกไทยครับปกติแล้วคาโบนาร่าเนี่ยครับเขาจะมีความเด่นที่พริกไทยด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ตีผสมให้เข้ากันก่อนหลายๆสูตรจะใช้แต่ไข่แดงนะครับสูตรนี้เนี่ยพลผสมไข่ทั้งฟองลงไปด้วยเพื่อให้ไม่มันเกินไปนะครับเส้นของเรานะครับได้ระดับ al dente แล้วนะครับเอาละเอาออกจากน้ำได้เลยใส่ลงไปในซอสนะครับตามด้วยน้ำต้มเส้นนะครับเล็กน้อยครับเพื่อเจือจางให้เขามีซอสหน่อยนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ในคาโบนาร่านะครับชีสครับเยอะๆเลยครับเอาละครับเสร็จแล้วที่เหลือนะครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบทานซอสนะครับ เราสามารถใส่น้ำต้มเส้นลงไปเพิ่มได้ ลองดูสีนะครับของตัวซอสที่ออกมาเห็นไหมครับ ก็จะเป็นครีมนะครับ เป็นครีมที่มาจากไข่เขียวด้วยเพสโต้นะครับ ที่เหลือนะครับเราชิมนะครับ แล้วเราสามารถเพิ่มเติมด้วยเกลือพริกไทยถ้าเราต้องการ ต้องบอกว่าอร่อยมากครับ และนี่ก็คือลิงกวินี่นะครับที่มาพร้อมกับซอสสไตล์อิตาเลียน 2 ตัวนะครับนั่นก็คือเพสโต้กับคาโบนาร่าผสมผสานเข้าด้วยกัน ลองทำกันดูนะครับ รับรองว่าติดใจแน่นอนครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ